เช้านี้เฮาก็มาฮอดนะครับผม บ้านหนองแวงจุมพลนะครับ เอาไม้ไปฮองผานนี่เด้อ ช่างแอไปไส เฮ็ดโฮมพุ้นละ โดนเติบดิ สุเชนเอาโฮมนี่วะ เนี่ยนะ เฮ็ดใต้ต้นบักม่วงนี่ สายไฟฮอดบ่พ่อ สายไฟอยู่ไสอะ แล้วมีสายไฟอยู่ทางไหน เรามีสายไฟอยู่ว่าซั่นว่า เรามีสายไฟอยู่ เนี่ย ครับ แดดมันสิไปพี้เด้ บ่นี่แม่ แดดบ่ แดดเด้นั่นน่ะ แดดบ่ แดดมันสิมานี่เด้ มึงหัว อวยหัวมานี่ก็ได้ เอาหัวมาทางนี้ เอาแล้วเตี้ย มีอู่อยู่ในโฮมอยู่ดอก นั่นละ MU รุ่นนี้ก็เฮ็ดมาหลายคันแล้วเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ครับ คีบนะครับ ถอดได้ ถ้าพอเฮ็ดมันเราอยากได้แนวยกมันเรามาสูบใส่ก็ได้นะครับ นะครับ ตัวนี้
โอ้ย แต่เป็นอย่างนี้
เดี๋ยวเดือนก็หงายนะครับ MU นะครับผม ตัวนี้ เดี๋ยวเดือนก็หงายดอก ตัวเจนไม่ยาก นะครับ พี่น้องคอยติดตามเบิ่งเด้อ
ได้ ได้ ได้
สวยๆ นะครับ พี่น้องทุกคนนะครับ คอยติดตามเบิ่งนะครับ ทีมงานเฮานะครับ เฮ็ดนะครับ ให้พี่น้องเฮาเบิ่งตัวนี้นะครับ อยู่หนองแวงจุมพลนะครับผม อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานีนะครับ หนองแวงจุมพลนะครับเด้อ นะครับ เอฟซีท่านใดอยากเบิ่งนะครับ นี่ครับ เส้นนี้ครับ ไปนะครับ ไปเส้นโนนสังได้นะครับ ไปโนนสัง หนองบัวลำภูได้นะครับ หม่องพระใหญ่ๆ สูงๆ หม่องข้ามระหว่างหนองวัวซอกับโนนสังนะพี่น้อง นะครับ ภูเขาล้อมรอบนะครับ หนองแวงจุมพลนะครับ หนองแวงศรีวิไลนะครับ มีสามหมู่บ้าน ตัวนี้ก็นะครับ มีถังถ่วงนะครับ คีบอ้อยนะครับ ติดตั้งถึงหน้าบ้าน ทุกคันทุกยี่ห้อนะครับ ตัวนี้ก็ออเดอร์ก็ เอฟซีก็สั่งมาเกือบยี่แล้วนะครับผม เกือบ 20 คันแล้วนะครับ ผมก็พยายามติดส่งงานก่อนเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับ อยู่ดอกครับ แต่ว่าก็เอฟซีเฮาก็หลายๆคนเพิ่นก็อยากได้ แต่ว่าเพิ่นก็ทันได้พร้อมกันหลายนะครับ แต่ว่าก็ให้เขามาติดตามเบิ่งได้นะครับ ช่วงนี้ไปหาปีใหม่มีให้เบิ่งตลอดนะครับ สำหรับคีบอ้อยของเฮา อันนี้พอเราเอาสีส้มนะครับ ถังถ่วงพร้อมนะครับ <coughs> แต่ว่ารถใหญ่ๆจังซี่นะครับ ก็ใส่พวกนี้ก็ได้นะครับเด้อ เอาพี่น้องก็ติดตามเบิ่งนะครับ น้องก็เหลืออีกบ่กี่นะครับ นาทีก็แล้วนะครับพี่น้องเด้อ ตัวนี้นะครับ เป็น MU นะครับ 57 นะครับ อันนี้พอเราเอาผ้ามาพร้อม 10 ผืนนะครับ เอามายกมันว่าซั่นว่า ตัวนี้สิเป็นโทนดำนะครับเด้อ แป๊บดำนะครับ แป๊บดำกระบอกดำนะครับ ก็งามไปอีกแบบนะครับ สำหรับคีบอ้อยนะครับ กระบอกตัวนี้ก็ดำนะครับ กระบอกคีบดำ ตัวนี้ก็เป็นโทนดำนะครับ นะครับ พวกแป๊บนะครับ เฮ็ดเป็นโทนดำให้ก็งามดีนะครับ นี่ครับ เป็นโทนดำหมดเลยเด้ เอ๊ะ สีดำเราหมดหรือยัง
คนละสี อันนั้นมันเงา อันนั้นมัน
โอ้ อันนั้นมันไม่เงานะครับ เนี่ยเป็นกระบอกโทนดำนะครับ ตัวนี้นะครับ ดามคอนะครับ ให้สองปีกเลยนะครับ ตัวนี้ก็เหล็ก เข้ามาฮอดพี้แล้วครับ เสียบเหล็กรางสามนะครับ มีปีกให้ เหล็กรางสามก็เสียบของใน คือเป็นท้ายรัด กระบอกคู่นะครับ แล้วจะได้ลองนะครับ ลองระบบความร้อนนะครับ จุดรั่วซึมต่างๆ พี่น้อง อันนี้ก็นะครับ เสาใหญ่นะครับผม เสาใหญ่ ยึดหลังคาให้ ขันไปเลยอะตัวนี้ สี่หุ่นนะครับ ผมจะดึงหลังคาให้ทั้งซ้ายและขวานะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็น 1 นิ้วให้นะครับ มีหัวอัดจระบีให้ 1 นิ้วเบิดเลยนะครับ น็อตค้ำเป็นหกหุ่นนะครับ ซับแขนให้โดยเหล็กแบนข้างในนะครับ แล้วที่ลองให้เบิ่งพู้นนะครับ ลืมอะไรไหมอะ นะครับ ช่องทางการติดตามนะครับ หรือว่าเบอร์โทรกับเบอร์นี้นะครับเด้อ แอดไลน์ได้เบิดนะครับเด้อ แอดไลน์ เสานะครับ control 3แกนนะครับผม ตัวนี้80 ลิตรนะครับ เดินสายเป็นแพ้ให้นะครับตัวนี้ นะครับ ถ้าเขาแต่งงานถ้ามันซึมมันหยังพี่น้องก็คันเพิ่มเอาเบอร์19ให้เพิ่มนะครับเพื่อมันห่อนมันคลายโตนะครับ คนติดตั้งใหม่ๆนะครับแต่ก็ที่ลองก่อนนะครับ ว่ามันซึมมันหัวหม่องใดบ่ หัวจระบีนะครับมีอยู่หลายจุดนะครับทั้งหัวทั้งนั้น แล้วก็นะครับ บูทนะครับโดนๆไปถ้าพี่น้องมันสึกมันหยังมันค้อนพี่น้องก็สามารถถอด นะครับเปลี่ยนตัวใหม่ได้นะครับเด้อ นะครับสามารถเปลี่ยนบูทได้พร้อมนะครับ เป็นนะครับ MU นะครับ เดี๋ยวออกมาลองเลยตัวเยินแล้วพอแล้วก็สร้างถังทวงน้ำนะครับเด้อถังทวงแล้วก็มีนะครับตัวนี้นะครับ ถังทวงเฮา 9,000 นะครับพี่น้องนะครับตัวนี้ 9,000 บาทนะครับ โทนดำพี่น้อง เดี๋ยวลองก่อนนะครับเพิ่งสตาร์ทลองนะครับ กำดู ดัน ไล่น้ำมันก่อนพี่น้อง เลี้ยวนะครับเลี้ยวอยู่ ลองระบบนะครับตัวนี้เป็นโทนดำกับงามไปอีกแบบนะครับ ก็สวยงามพี่น้องเด้อโทนนี้ก็นะครับลูกดำส้มลูกดำก็เท่ดีนะครับไปอีกแบบนะครับเด้อ ส้มลูกดำนะครับหัวเหลือง ก็ล่อไปอีกแบบนะครับ ดึงหลังคงหลังคานะครับให้เบิดแล้วครับ เรากำลังไล่ระบบนะครับน้ำมูกน้ำมันนะครับเด้อ นะครับตามชุดขอต่อต่างๆนะครับ เดี๋ยวสิลองให้เบิ่งนะครับ นะครับ รอบนี้กันนะครับ ผมก็อยู่นะครับ หนองวัวซอนะครับเด้อ นะครับ เอฟซีหนองวัวซอก็หลายนะครับพี่น้อง ทั้งแนวยกมันนะครับ ทั้งนี่แหละครับ คีบอ้อยน่าจะเป็นคันแรกนะครับ ของหนองวัวซอนะครับ นะครับ ตัวนี้ แล้วก็นะครับ แนวยกมันต้นมากก็อยู่พุ้นล่ะครับ อยู่บ้านบักหญ้านะครับพี่น้อง หลาย ส่ำนี้ก็เลยรถ 10 ล้อแล้วครับพี่น้อง นะครับ จังหวะวางนะครับ ถ้าเป็นรถ 116 15 พวก 10 ล้อนะครับ สบายนะครับผม นี่ยกสูงพร้อมนะครับ ดามให้อย่างดีนะครับผม ใบดงใบดันนะครับ ปกตินะครับ หัวจระบีก็อยู่หลายจุดพี่น้อง อัดเอานะครับ ยกสูงนะครับ ใบดัน ลองใบดันดู ใบดันก็มีนะครับ นะครับ ใบดันเขาก็ปกตินะครับ เอาลงมา นะครับ นะครับ เรียบร้อยนะครับผม เบิ่งระบบน้ำมูกน้ำมันนะครับ ได้ถอยไว้คือเก่าเลยพี่น้อง เอฟซีท่านใดนะครับ อยากมานะครับ มาเบิ่งก็ได้นะครับเด้อ นะครับ ชื่อหมู่บ้านก็ข้างต้นในคลิปนะครับ เข้ามาเบิ่งบ้านเราติดถนนตรงข้ามกับร้านค้านะครับ แล้วก็ถังถ่วง 9,000 นะครับผม เราเอาถังถ่วงพร้อม หลังจากนี้นะครับ ทีมงานเขาก็สินะครับ เดินสายนะครับ วันที่ 18 นะครับผม เดือนนี้แหละครับ หยุดไอ้เข้าพรรษามื้อหนึ่งวันที่ 17 นะครับ วันที่ 18 สวยๆก็ออกเดินทางนะครับ แต่ว่าที่ขึ้นของมื้ออื่นยามมื้อแลงนะครับ ขึ้นของไว้นะครับ คีบอ้อยคือเก่า คีบอ้อยกับแนวยกมันนะครับ คือจั่งรอบนี้นะครับ คีบอ้อย 50 แรงอยู่อำเภอบรบือมหาสารคาม เอ้ย แนวยกมันนะครับ อยู่บรบือมหาสารคามนะครับ คีบอ้อยก็อยู่ร้อยเอ็ดนะครับ อำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ด ร้อยเอ็ดก็มันกับอ้อยก็หลายนะครับ เป็นจอห์นเดียร์นะครับ จอห์นเดียร์ 50 นะครับ อยู่ที่โพนทองนะครับ คีบอ้อยนะครับ แล้วก็แนวยกมันสองคัน แล้วก็จั่งสิขึ้นไปติดทางพุ้นล่ะครับ ทางหนองบัวลำภูกันต่ออีกนะครับ หนองบัวลำภูแล้วก็ไอ้อิหยังอะ ไอ้เพชรบูรณ์นะครับผม ไอ้อำเภอหยังพี่น้องผมจำบ่ได้ ศรีเทพ ศรีเทพนะครับ 40 แรง อันนั้นเพิ่นมาสั่งอยู่อู่เลยนะครับ แนวคีบอ้อยนะครับ คีบอ้อยหลายนะครับพี่น้อง กับแนวยกมันก็หลายนะครับ เข้าตลอดนะครับ เอาจั่งพี่น้องจั่งไปพ้อกันนะครับ รอบต่อไปวันที่ 15 เลยนะครับผม เอ้ย วันที่ 18 เลยนะครับ